เรียนคณะกรรมการ การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่สำหรับผู้ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ครั้งที่ 1 พุทธศักราช 2564 1. นายศักดาจำปาหอม รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุดรธานี 2. นายธีรชัยนนท์พิพักษ์ ผู้ทรงคุณวุฒิด้านบริหารการศึกษา 3. นายชวาป้องขวาเหลา ผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุดรธานี ผู้รับการประเมิน นางสาวเกษราภรณ์ เล็งไทยสงค์ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการ วิทยฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ได้รับคำสั่งแต่งตั้งตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 โรงเรียนประจักษ์ศิลปาคม อำเภอประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุดรธานี วุฒิการศึกษาปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอก การบริหารการศึกษา จากสถาบันการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 อบรมโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One อุดรธานี ปีพุทธศักราช 2564 ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 ประชุมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาศักยภาพพนักงานเจ้าหน้าที่ ในการใช้กฎหมายตามพรบควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ และพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี วันที่ 3 มีนาคม พุทธศักราช 2564 อบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อการพัฒนาจัดการเรียนรู้ สู่กระบวนการวิจัยในชั้นเรียน ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุดรธานี วันที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพแกนนำโรงเรียนปลอดบุหรี่และสุรา ณ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี วันที่ 22 มีนาคม พุทธศักราช 2564 เข้าร่วมการประชุมรับฟังความคิดเห็น เกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ที่คณะกรรมาธิการการศึกษาวุฒิสภา วันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2564 อบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ภายใต้หัวข้อชีวิตไร้ขีดจำกัด ที่โรงเรียนราชจุฬาสามัคคี ผลการปฏิบัติงาน องค์ประกอบที่ 1 ตัวชี้วัดที่ 1 การบริหารจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ การบริหารงานวิชาการ มีการดำเนินกิจกรรมทางวิชาการดังนี้ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ประชุมคณะครูเพื่อวิเคราะห์ข้อมูล และจัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ตามแผนพัฒนาคุณภาพ แผนพัฒนาการประจำปี โครงการกิจกรรม เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเขียน คิด วิเคราะห์ กิจกรรมติวเข้มวิชาหลัก 5 กลุ่มสาระ กิจกรรมแก้ปัญหาอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ โครงการค่ายวิชาการ เป็นต้น จัดทำฐานข้อมูลคุณภาพ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนรายบุคคล เพื่อใช้ประกอบการวางแผน มีการกำกับ นิเทศ ติดตาม เพื่อปรับปรุงพัฒนาในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอย่างต่อเนื่อง มีการพัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสม สอดคล้องกับความต้องการ ส่งเสริม และพัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการ จัดกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC ส่งเสริมการเข้าร่วมอบรมตามความสนใจ มีการพัฒนานักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสม สอดคล้องกับความต้องการ เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ และพัฒนาตนเองได้อย่างรอบด้าน ด้วยกิจกรรมที่ครูออกแบบอย่างหลากหลาย ตรงตามความสนใจของนักเรียน และพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอน จัดทำสื่อการเรียนรู้ และใช้สื่อการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องอย่างเป็นระบบ กิจกรรมศึกษาแหล่งการเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา การจัดกิจกรรมวันสำคัญ การประกวดแข่งขันทางวิชาการ การสอนซ่อมเสริม การใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน และโครงการบ้านหลังเรียน เป็นต้น มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนได้พัฒนาตนเองและเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เช่น ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องสืบค้น ห้องสมุด โคกหนองนาโมเดล ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการคณิตศาสตร์ ห้องปฏิบัติการสังคมศึกษา ห้องสหกรณ์ ห้องสภานักเรียน การทัศนศึกษาตามแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น ทัศนศึกษาที่จังหวัดเลย โดยศึกษาระบบนิเวศที่ถ้ำเอราวัณ และเยี่ยมชมวิถีชีวิตคนพื้นเมืองเชียงคาน มีการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐาน ด้วยวิธีและรูปแบบที่หลากหลาย เช่น การสังเกตพฤติกรรม การปฏิบัติ การทดสอบในรูปแบบที่หลากหลาย มีระบบนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงานที่ชัดเจน มีการดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนภาษาไทยดังนี้ มีการส่งเสริมสนับสนุนให้สร้างความตระหนักและให้ความรู้แก่ครู มีการส่งเสริมสนับสนุนการนำความรู้สู่การปฏิบัติ มีการส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดทำสื่อหรือนวัตกรรม มีการวางแผนนิเทศและติดตามอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่องตามความเหมาะสม โดยกำหนดแผนงาน โครงการ กิจกรรม ปฏิทินการนิเทศ สร้างเครื่องมือสำหรับการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบ และบันทึกผลการนิเทศ มีการสรุป ติดตาม รายงานผล และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เช่น ผลการอ่านออกเขียนได้ปีพุทธศักราช 2563 มีการส่งเสริมกิจกรรมรักการอ่านของนักเรียน ตัวชี้วัดที่ 2 การบริหารงานงบประมาณ การระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงบประมาณดังนี้ จัดทำแผนการบริหารงบประมาณ โดยมีการประชุมแต่งตั้งคณะทำงาน และจัดทำแผนงานงบประมาณประจำปี ได้จัดทำแผนปฏิบัติราชการให้สอดคล้องกับนโยบายของทางราชการและชุมชน ดำเนินการตามแผนงานบริหารงบประมาณ มีการบริหารจัดการงบประมาณที่มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา จัดทำรายงานทางการเงินของสถานศึกษา เช่น รายงานการเงินคงเหลือประจำวัน จัดทำสมุดเงินสด มีการดำเนินตามระเบียบพัสดุ และการดำเนินการตรวจสอบภายในสถานศึกษาอย่างเป็นปัจจุบัน และถูกต้องตามระเบียบ เช่น บัญชียืมพัสดุ การจำหน่ายพัสดุประจำปี การตรวจสอบพัสดุประจำปี ทะเบียนคุมพัสดุ และการจัดซื้อจัดจ้างให้ถูกต้องตามระเบียบ เป็นต้น มีการดำเนินกิจกรรมการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษาดังนี้ จัดทำแนวทาง แผน ในการระดมทรัพยากรมาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา ดำเนินการตามแนวทาง แผน ในการระดมทรัพยากรมาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา การระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณ วัสดุ อุปกรณ์ และความร่วมมือจากหลายภาคส่วนเพิ่มขึ้น เช่น งบประมาณเลี้ยงอาหารกลางวันนักเรียน จากหจก.ช.เอราวัณ ได้รับการสนับสนุนหน้ากากอนามัย จากอบต.นาม่วง ได้รับสนับสนุนแอลกอฮอล์ อ่างล้างมือ และฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ จากสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรตินาม่วง ได้รับสนับสนุนกีฬาสี จากนายอำเภอประจักษ์ศิลปาคม ได้รับผ้าป่าสามัคคีจากศิษย์เก่า ผู้ปกครองและชุมชน ตัวชี้วัดที่ 3 การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาวิชาชีพ มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัยและการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ ดังนี้ จัดทำแผนบริหารงานบุคคล เพื่อให้มีอัตรากำลังเพียงพอ และเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผล ดำเนินการตามแผนบริหารงานบุคคล มีการบริหารจัดการงานบุคคลที่มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา จัดทำแผนการส่งเสริมวินัย และการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ ดำเนินการแผนการส่งเสริมวินัย และการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ ดำเนินการพัฒนาโครงการ กิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา ด้วยวิธีการที่หลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการ ความจำเป็น มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ประเมินผลการพัฒนา และนำความรู้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และการปฏิบัติงานในหน้าที่ ผลที่เกิดขึ้น ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพมากกว่าร้อยละ 90 ตัวชี้วัดที่ 4 การบริหารงานทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงานทั่วไปดังนี้ จัดทำแผนการบริหารงานทั่วไป ดำเนินการแผนการบริหารงานทั่วไป มีการบริหารงานธุรการสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา จัดทำแผนการใช้อาคารสถานที่อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด ดำเนินการตามแผนการใช้อาคารสถานที่อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด เช่น การอนุญาตให้ใช้อาคารเรียนเป็นสนามสอบกศน.อนุญาตให้ใช้อาคารเป็นสถานที่ตรวจหาเชื้อโควิดของครู เป็นต้น มีการดำเนินการให้สถานศึกษามีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชนดังนี้ มีการประชุมวางแผนโครงการ หรือกิจกรรมที่ปฏิบัติร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน จัดทำแผนโครงการหรือกิจกรรมที่ปฏิบัติร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน สถานศึกษาดำเนินการตามแผนโครงการหรือกิจกรรมที่ปฏิบัติร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน เช่น กิจกรรมจิตอาสาร่วมกับชุมชน การนำนักเรียน และครูเข้าร่วมบริจาคโลหิต สถานศึกษาได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง และชุมชนในการพัฒนาสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนตามศักยภาพ จัดทำรายงานผลการดำเนินงาน และมีการรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้เกี่ยวข้อง องค์ประกอบที่ 2 ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวชี้วัดที่ 1 มีการวางแผนและกระบวนการการทำงานที่มีความเหมาะสม และสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ มีการนำเอากระบวนการ PDCA มาใช้ในการดำเนินงานตามแผนดังนี้ ขั้นวางแผน Plan 1. ศึกษาวิเคราะห์นโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี เพื่อนำมาประชุมวางแผน ชี้แจงถึงเหตุผลและความจำเป็นในการจัดทำโครงการ กิจกรรม เพื่อพัฒนาผู้เรียนร่วมกับครู 2. จัดทำโครงการพัฒนาผู้เรียนตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี ที่สอดคล้องกับแผนปฏิบัติงานประจำปี และแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา 3. กำหนดผู้รับผิดชอบโครงการ กิจกรรม โดยกำหนดเป้าหมายร่วมกัน ขั้นดำเนินการ ดู ดำเนินการตามแผนงาน โครงการ การดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี ดังนี้ ขั้นติดตามประเมินผล เช็ค 1. มีการติดตามตรวจสอบการดำเนินกิจกรรม 2. การประเมินความพึงพอใจจากสถานศึกษาและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ขั้นปรับปรุง แก้ไข 1. สรุปผลการจัดกิจกรรมตามโครงการ นำผลการดำเนินโครงการมาวิเคราะห์และหาแนวทางแก้ไขปัญหา และพัฒนาในปีการศึกษาต่อไป 2. รายงานผลต่อผู้บังคับบัญชา ตัวชี้วัดที่ 2 มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา ผลจากการดำเนินงานการจัดการศึกษาด้วยโครงการและกิจกรรมต่างๆ ส่งผลให้โรงเรียนประจักษ์ศิลปาคม ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประสบผลสำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ มีผลการประเมินในภาพรวมในระดับคุณภาพ ระดับดีมาก มาตรฐานที่ 1 ผลการจัดการศึกษาคุณภาพผู้เรียน ได้ระดับคุณภาพดีมาก มาตรฐานที่ 2 กระบวนการการบริหารและการจัดการ ได้ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม และมาตรฐานที่ 3 กระบวนการการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ได้ระดับคุณภาพดีมาก ตัวอย่างผลงาน 1. ข้าพเจ้าส่งเสริมให้มีการดำเนินโครงการตามแผนปฏิบัติงานประจำปี และแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สพฐ สพม.อุดร มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความริเริ่มสร้างสรรค์ และสะท้อนภาวะผู้นำ 2. โครงการแนะแนวเพื่อการศึกษาต่อ เนื่องจากข้าพเจ้าได้เป็นผู้นำการออกแนะแนวเพื่อการศึกษาต่อ ได้เห็นถึงความต้องการของนักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ในเขตบริการ จนนำไปสู่การผลักดันโครงการที่สอดคล้องกับบริบท เช่น โครงการจ้างครูภาษาจีน และการระดมทุนจัดทำผ้าป่าการศึกษา เพื่อจัดซื้อรถรับส่งนักเรียน ส่งผลให้นักเรียนสามารถเรียนที่โรงเรียนได้ โดยไม่ต้องเดินทางไปเรียนที่อื่น ทำให้นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน เกิดความพึงพอใจต่อคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน 3. โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อยกระดับคุณภาพผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนโรงเรียนประจักษ์ศิลปาคม เป็นการดำเนินการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน โดยจัดให้มีโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง และแก้ปัญหาเด็กติดศูนย์ รมศ. เพื่อให้เกิดการพัฒนาผลการดำเนินการทั้งด้านผู้เรียน การบริหาร และครู โรงเรียนจึงได้สร้างรูปแบบการบริหารงาน เพื่อดำเนินการขับเคลื่อนองค์กรให้ได้คุณภาพภายใต้แนวคิด KISS Model ได้แก่ K Knowledge ความรู้ I Improvement การพัฒนา D Dynamic การไม่หยุดนิ่ง และ S Service Mind หัวใจแห่งการบริการ องค์ประกอบที่ 3 ผลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษามีการบริหารจัดการดังนี้ การมีส่วนร่วมการทำแผนหลายภาคส่วน มีแผนการปฏิบัติงานที่ถูกต้องชัดเจน ดำเนินงานตามแผนอย่างมีประสิทธิภาพ มีการกำกับติดตามและตรวจสอบ มีการรายงานผลการปฏิบัติงาน รายงานการดำเนินงานโครงการ กิจกรรม รายงานการประเมินตนเอง SAR มีการปรับปรุงแก้ไขและพัฒนา ตรวจสอบรายละเอียดการจัดกิจกรรม โครงการ เพื่อนำผลการประเมินโครงการไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีผลงานที่เป็นแบบอย่างที่เกิดขึ้นจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนประจักษ์ศิลปาคม ได้รับรางวัลระดับดีเลิศ ในการประกวดนวัตกรรมที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี มีการเผยแพร่ผลงาน สื่อสาร ประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ผลงาน ให้ผู้ปกครอง ชุมชน ครู นักเรียน และส่วนราชการได้ทราบ เช่น จัดทำวารสารจดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ แผ่นพับประชาสัมพันธ์ ผ่านทาง Facebook Page ของโรงเรียน หรือเว็บไซต์ของโรงเรียน www.school.obec.go.th/ประจักษ์ศิลปาคม